รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชน วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา พระครูอุดมจารุวรรณเจ้าอาวาสวัดบำเพ็ญเหนือ เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในกิจกรรมเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ครอบครัวหิ้วตะกร้าศรัทธาอิ่มบุญอุดหนุนชุมชน โดยมีนางยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นางโชติกาอัครกิจโสภากุล รองปลัดกระทรวงวัฒนธรรม นายชัยพลสุขเอี่ยม อธิบดีกรมการศาสนา ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เครือข่ายทางวัฒนธรรม ผู้แทนหน่วยงาน ภาครัฐ ภาคเอกชน นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วม ณ วัดบำเพ็ญเหนือ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ เข้าวัดร่วมทำบุญด้วยการถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์ด้วยอาหารสุขภาพ รักษาศีลและเจริญจิตตภาวนา เติมบุญให้เต็ม เมื่ออิ่มบุญแล้วหิ้วตะกร้าไปอุดหนุนผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมของชุมชนตลาดน้ำขวัญเรียม เป็นการกระจายเกิดกระแสเงินหมุนเวียนเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนและช่วยลดปริมาณการใช้บรรจุภัณฑ์พลาสติกลดโลกร้อนด้วย